คลิปนี้โค้ชบีจะมาเล่าประสบการณ์ตอนโค้ชบีตั้งตัวเมื่อ เก้า ปีที่แล้วให้ฟังนะครับว่าโค้ชบีเริ่มต้นยังไง เมื่อก่อนเนี่ยโค้ชบีก็ขายเสื้อผ้าเป็นพ่อค้าตลาดนัดธรรมดาธรรมดานี่แหละครับไปรับเสื้อผ้าจากที่กรุงเทพนะครับมาขายต่อที่โคราชนะครับขายไปสักพักเนี่ยก็ย้ายมาที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปรับเสื้อผ้าขายมาตลอด แต่เราเนี่ยเริ่มสังเกตว่าเราอยากจะหาแหล่งเสื้อผ้าที่รับโดยตรงจากโรงงานตรงๆเนี่ยโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง เราก็เริ่มศึกษาวิธีในการไปหาแหล่งแล้วเราก็พบว่าร้านส่งส่วนใหญ่เนี่ยไปรับมาจากประเทศจีนโค้ชบีก็มองหาวิธีเลยว่าเฮ้ยแล้วไปจีนต้องไปยังไงมีวิธีการไปยังไงต่างๆนานาเนอะซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่าไม่มีใครมาบอกความจริงกับเราว่าเขาไปรับกันที่จีนได้ด้วยวิธีไหนแต่เราก็อาศัยประกอบความรู้เอาเองแกะรอยเอาเองสืบเอาเองจนเรารู้มาว่าเสื้อผ้าที่ขายในประตูน้ำในแพลทินัมเนี่ยรับมาจากจีนทั้งนั้นเลยโค้ชบีก็เลยบินไปที่จีนดูไปครั้งสองครั้งแรกเชื่อไหมไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วก็หาแหล่งค้าส่งไม่เจอด้วยเพราะเราไม่มีความรู้ไปแล้วก็แบบงงๆไปแบบไม่มีความรู้ไปถึงแล้วก็เคว้งแล้วก็บินกลับมาก็ไม่ได้อะไรครั้งที่สองก็ไม่ค่อยได้อะไรจนกระทั่งครั้งที่สามครั้งที่สี่เราเริ่มจับทางได้เริ่มถามว่าเขาไปรับมาจากที่ไหนเขาก็เริ่มพูดพูดขึ้นมาจนแกะทางออกทั้งหมดว่าอ๋อจริงๆแล้วนั้นเนี่ยเขารับมาจากตรงนี้มีโรงงานตรงนี้มีหน้าร้านอยู่ตรงนี้โรงงานมาเปิดหน้าร้านอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ประกอบภาพเอาเองจนกระทั่งเรารู้วิธีว่าอ๋อเราสามารถรับแหล่งสินค้าจากโรงงานในจีนจากร้านขายส่งในจีนมาขายในเมืองไทยได้ยังไงพอเราประกอบร่างภาพได้หมดเนี่ยแล้วเราก็เริ่มมาขายส่งด้วยตัวเราเองในขณะที่ร้านปลีกเราก็ยังเปิดอยู่นะที่ร้านส่งเราก็ทำเสริมและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับชีวิตโค้ชบีก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆกลายมาเป็นมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะครับสามารถดีลกับผู้ผลิตได้โดยตรงเลือกผ้าได้เองเลยนะครับผมมีทีมงานขยายตัวต่อเนื่องไปเรื่อยๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย key มันอยู่ตรงไหนรู้ไหมจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงที่ว่าเราเนี่ยไปพบแหล่งผลิตต้นทางด้วยตัวเองที่จีนได้แล้วต้นทุนค่อนข้างต่ำผ้าเนี่ยค่อนข้างมีหลากหลายและที่สำคัญคือเมืองควางเจาที่โค้ชบีไปเนี่ยมันไม่ได้ขายเฉพาะเสื้อผ้ามันมีสินค้านี่เกือบจะทุกอย่างเลยก็ว่าได้ของเล่นรองเท้ากระเป๋านาฬิกาเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าผู้หญิงเครื่องสำอางวิกผมทุกทุกอย่างเท่าที่คุณจะคิดออกเลยอ่ะมันมีอยู่ในกวางเจาทั้งหมดเลยและปีแรกที่โค้ชบีไปโค้ชบีบอกเลยว่ามันเปิดโลกใบใหม่ในการทำธุรกิจให้กับโค้ชบีโค้ชบีรู้เลยว่าชาตินี้ทั้งชีวิตเราไม่อดตายแน่นอนเรารู้แหล่งแล้วเราสามารถเอามาขายในเมืองไทยได้บวกกำไรต่อได้เอามาขายออนไลน์ต่อได้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านก็ได้นะเอามายิง ad test ขายบน Facebook ก็ได้ไม่ต้องลงทุนเยอะเลยนะหลายคนไม่รู้คิดว่าไปเมืองจีนต้องมีเงินถุงเงินถังไปซื้อของไปสั่งเขาผลิตไม่จริงถ้าเกิดคนรู้วิธีอย่างที่โค้ชบีทำเนี่ยไปเอาแค่ contact เขามา ใน contact เขาเนี่ยจะมีรูปมีคลิปให้เราพร้อมหมด แล้วแค่เอารูปเอาคลิปมา test ยิง ad ขายแล้วสินค้าจีนแปลกๆใหม่ๆ ไม่มีในเมืองไทยทั้งนั้นเลย เมืองไทยเนี่ยยังถือว่าน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับสัดส่วนตลาดสินค้าในจีน เพราะฉะนั้นคุณแค่ได้รูปได้คลิปมาคุณก็คุ้มมากๆแล้ว แล้วคุณก็ test โพสต์ขายใน TikTok ก็ได้ใน Facebook ก็ได้ ถ้ามีคนทักเข้ามารัวๆคุณค่อยไปสั่งตอนหลังเรามี contact ร้านเขาแล้วนี่นี่คือวิธีของคนที่เขาทำธุรกิจเป็น หลายคนไม่รู้ฟังเขามาเขาเรียกรู้ในระดับฟังฟังเขามาเนอะก็ทำแบบผิดๆ ต้องเตรียมเงินไปเยอะๆ ไปซื้อของไม่จริงเลย โค้ชบีก็เริ่มต้นจากไม่มีตังค์แต่เราแกะรอยเรารู้วิธีจนกระทั่งเราต่อภาพจิ๊กซอว์ได้ทั้งหมด แล้วเราก็มาสร้างตัว แล้วเราก็มาเปิดขายออนไลน์ นี่คือวิธีการที่โค้ชบีทำมาทั้งหมด แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ส่งต่อวิธีการแบบนี้ให้กับลูกศิษย์โค้ชบีและหลายคนอยากจะไปจีนมากๆเลย แต่ไม่มีคนพาไป ไม่รู้วิธีว่าจะไปยังไง ซื้อตั๋วเครื่องบินนะพอซื้อได้ แต่พอลงสนามบินเสร็จแล้วคุณจะทำยังไงต่อ นี่แหละคือปัญหาที่โค้ชบีเคยเจอเมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้ว วันนี้โค้ชบีตัดสินใจแล้วว่าโค้ชบีจะเปิดทัวร์พาทัวร์ตลาดขายส่ง พาทัวร์โรงงานจีน ด้วยตัวโค้ชบีเอง ซึ่งโค้ชบีจะเดินทางในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ รวมระยะเวลาทั้งหมด สี่ วันกับอีก สาม คืน ซึ่งในทัวร์ทัวร์นี้โค้ชบีบอกเลยว่าจะเป็นทัวร์ที่พิเศษสุดๆ คุณอยากหาสินค้าจีนอะไรมาขายขอให้บอก เดี๋ยวโค้ชบีจะพาไปโค้ชบีมีทีมไกด์ในมือเนี่ย สามสี่สิบ ชีวิต เพราะฉะนั้นพอไปถึงที่จีนเนี่ยคุณไม่ต้องมาเดินรวมปนกันกับลูกทัวร์ท่านอื่นนะเราแค่นั่งเครื่องบินลำเดียวกันไปเท่านั้นแหละแล้วหลังจากนั้นโค้ชบีจะจัดไกด์ประกบคุณเป็นครอบครัวไปเลย บ้านนี้มาสองคนจับไกด์ไปเลยหนึ่งคน บ้านนี้มาหนึ่งคนจัดไกด์ไปเลยหนึ่งคน เดินแยกใครแยกมัน เพราะความต้องการของคนที่ไปแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอยากจะไปดูเสื้อผ้า คุณก็ต้องไปดูเสื้อผ้าอย่างเดียว คุณไม่ต้องไปดูสินค้าอื่นเสียเวลา บางคนอยากไปดูเฟอร์นิเจอร์ คุณก็เอาไกด์คุณไปเลยคนหนึ่งไกด์พูดไทยได้ แปลไทยได้ เป็นเลขาให้คุณ ประกบคุณ ต่อสินค้าให้คุณ ขอ WeChat ขอ contact ร้านค้าส่งให้คุณ ประกบตัวไปกับคุณเลยเปรียบเสมือนเลขาเลย ไปกับคุณเป็นการส่วนตัว ไม่ต้องเดินรวมปนกับลูกทัวร์ท่านอื่น นี่คือทัวร์ที่โค้ชบีจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตได้อย่างที่โค้ชบีทำมาแล้ว แนะนำมากๆ เพราะมันเป็นองค์ความรู้ที่ประกอบร่างเอง แล้วไม่มีใครมาสอนคุณ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจอยากเปลี่ยนชีวิตแบบโค้ชบีแนะนำมากๆเลย เพราะเป็นความรู้ที่โค้ชบีประกอบขึ้นมาทั้งหมดแล้วพูดง่ายๆเป็นความรู้สำเร็จรูปที่ประกอบขึ้นมาทั้งหมดแล้ว คุณแค่เดินทางไปด้วยกันกับโค้ชบีและพิเศษสุดๆมากไปกว่านั้นอีกนะ ใครที่อยากเรียนคอร์สยิง ad Facebook ร้อยบ้านกับโค้ชบีใครที่อยากเรียนคอร์ส TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวกับโค้ชบีโค้ชบีบอกอย่างนี้เลยว่าใครไปจริงกับโค้ชบีไม่ต้องเสียเงินเรียนโค้ชบีมีแถมให้คุณไปเลยฟรีๆเลย ปกติมูลค่าคอร์สแบบไม่จัดโปรโมชั่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่อคอร์สนะ ถ้าคุณคิดของแถม สอง อันรวมกันก็เป็นหมื่นแล้ว แต่วันนี้โค้ชบีแถมให้คุณไปฟรีๆเลย ถ้าคุณตัดสินใจไปทัวร์จีนกับโค้ชบีย้ำอีกทีนะครับ เดินทาง ยี่สิ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สี่ วัน สาม คืน รีบตัดสินใจจอง จองทัวร์แค่ สองพัน บาท คุณค่อยชำระเงินส่วนที่เหลือตอนวันจะออกตั๋ว รายละเอียดคุณทักแชทเข้ามาสอบถามกับแอดมิน แต่ถ้าสนใจนะ รีบทักแชทจองก่อนนะครับ จองทัวร์โค้ชบี สองพัน เท่านั้นก่อนที่โค้ชบีจะปิดรับ เพราะว่ามันใกล้เต็มมากๆแล้วนะครับ โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์